ในคืนหนึ่งที่ดวงจันทร์เต็มดวงสาดแสงนวลลงมายังป่าใหญ่ มีเสียงลมพัดหวีดหวิวปะปะหนักกับเสียงสัตว์ป่าที่เงียบงันอยู่ในความมืดชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าต่างพากันปิดประตูและหน้าต่างของบ้านลงอย่างเงียบๆ ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านหลังตะวันลับฟ้า เพราะต่างเล่าลือถึงเรื่องของเสือในเงาจันทร์ ยินเป็นหนุ่มชาวบ้านผู้กล้าหาญและดื้อรั้นเขาไม่เคยเชื่อในเรื่องราวเหล่านี้ แต่ในค่ำคืนนี้เขาตัดสินใจจะพิสูจน์มันเองยิน จึงเดินเข้าสู่ป่าใหญ่ โดยไม่ฟังคำเตือนของชาวบ้าน ในมือของเขาถือคบเพลิงลุกโชนที่ให้แสงเพียงพอในการเดินทาง เสียงในป่าค่ำคืนนี้ดูไม่เหมือนเคยทุกฝีก้าวของยินเหมือนถูกเฝ้าจับจ้องเอขาหยุดยืนใต้ต้นไม้ใหญ่เงาของดวงจันทร์ทำให้ป่าทั้งป่าดูเหมือนเคลื่อนไหว และแล้วในเงาของจันทร์ยินสังเกตเห็นบางสิ่งที่เคลื่อนไหวอย่างแผ่วเบาในความมืด ร่างของเสือดำตัวใหญ่กำลังเฝ้าจ้องมองเขาอยู่จากที่ไกลๆดวงตาของมันส่องประกายแดงราวกับเปลวไฟ หลังจากพบเสือดำในคืนแรกยินกลับมาที่หมู่บ้าน แต่ความกล้าของเขาไม่ทำให้เรื่องนี้จบลงง่ายๆ เสือในเงาจันทร์ดูเหมือนจะติดตามเขามาทุกคืนยินมักจะฝันถึงดวงตาแดงก่ำของมันเสียงขู่อย่างน่าขนลุกที่ดังแว่วในหูของเขา ยินเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งในป่าที่กำลังเรียกหาเขาและมันไม่ใช่แค่สัตว์ป่าธรรมดา เขาจึงตัดสินใจไปหาจันชายชราผู้เดียวที่เคยเล่าเรื่องเสือในเงาจันทร์ จันเคยเป็นพรานล่าเสือแต่หันหลังให้กับป่าเมื่อเขาเห็นบางสิ่งที่เกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจได้ เสือนั้นไม่ใช่สัตว์ธรรมดา มันเป็นวิญญาณเฝ้าป่า จันเตือนเสียงสั่น มันกำลังหาวิญญาณใหม่มาแทนที่และเธออาจเป็นเป้าหมายของมัน ยินไม่อยากเชื่อแต่เมื่อได้ยินเรื่องนี้เขาเริ่มตั้งคำถามกับความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงาของป่า คืนต่อมายินออกเดินทางอีกครั้งคราวนี้เขาเดินลึกเข้าไปในป่ามากกว่าที่เคย และเขารู้สึกว่าทุกย่างก้าวของเขามีบางสิ่งที่มองตาม หลังจากเดินมาหลายชั่วโมง ยินก็พบกับศาลาเก่าๆที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่ารก ในศาลานั้นมีรูปปั้นของเสือดำตั้งตระหง่านอยู่ดวงตาของมันเป็นประกายจากแสงจันทร์ที่ส่องลงมา ยินรู้สึกเหมือนเสือในเงาจันทร์กำลังเรียกหาเขามันไม่ได้เป็นแค่สัตว์แต่มันเป็นวิญญาณผู้ครอบครองป่าแห่งนี้ จู่ๆก็มีเสียงคำรามดังขึ้นจากเงามืด และยินรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเยือกที่พัดผ่านร่างกายของเขา ใจของเขาสั่นสะท้านเขาเห็นเสือดำยืนอยู่ตรงหน้าดวงตาแดงเจิดจ้าจับจ้องมาอย่างไม่กระพริบ ยินหยุดนิ่งสายตาของเสือดำบ่งบอกถึงบางสิ่งที่เขาไม่อาจเข้าใจได้ จู่ๆเสียงของมันดังขึ้นในหัวของยิน หากเจ้าอยากรอด เจ้าต้องรับข้อเสนอของข้า ยินรู้สึกถึงความหนาวเยือกแผ่ซ่านผ่านร่างแต่เขาก็กล้าพอที่จะถามกลับ ข้อเสนออะไร เสือดำเดินเข้ามาใกล้ ข้าเป็นวิญญาณผู้เฝ้าป่าแต่ข้าถูกจองจำอยู่ในโลกนี้ข้าต้องการอิสระ หากเจ้าต้องการรอดเจ้าจะต้องหาคนมาแทนที่ข้าคนที่ยอมเป็นวิญญาณเฝ้าป่าแทนข้า ยินตกใจเขารู้ว่านี่คือคำสาปที่ไม่มีทางเลือกหากเขาปฏิเสธ เสือดำจะตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเขายอมทำตาม มันก็หมายถึงการนำใครสักคนไปสู่วิบัติ หลายวันผ่านไปยินกลับมาที่หมู่บ้าน โดยที่ไม่ได้เล่าเรื่องราวให้ใครฟัง ความคิดเกี่ยวกับข้อเสนอของเสือยังคงกวนใจเขาแต่คืนหนึ่งในขณะที่ดวงจันทร์เต็มดวงส่องสว่างขึ้นอีกครั้ง ยินก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาได้ยินเสียงลมพัดหวีดหวิวและเมื่อเขามองออกไปนอกหน้าต่าง เขาเห็นเงาดำของเสือกำลังเดินอยู่ในแสงจันทร์ เงานั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนในที่สุดมันก็ปรากฏตรงหน้าบ้านของเขา ยินรู้ในทันทีว่าตัวเองหนีไม่พ้นเขายังไม่ได้หาคนมาแทนที่เสือ วิญญาณของมันยังคงติดตามเขาอยู่ไม่มีใครหลีกหนีจากชะตากรรมนี้ได้ ดวงตาแดงก่ำของเสือจ้องลึกเข้ามาในจิตใจของยิน ในคืนนั้นยินหายตัวไปในความมืดไม่มีใครในหมู่บ้านได้ยินข่าวคราวของเขาอีกเลย แต่ว่าตำนานของเสือในเงาจันทร์ก็ยังคงอยู่มันรอคอยผู้กล้าคนใหม่ ที่จะเข้ามาในป่าใหญ่ และทำให้คำสาปแห่งเงาจันทร์ดำเนินต่อไป